สวัสดีค่ะนักศึกษายินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ในชุดวิชา 11312 ภาษาอังกฤษสำหรับงานอาชีพในประชาคมอาเซียนนะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาในหน้าหลักของชุดวิชาแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอันดับแรกค่ะนักศึกษาจะต้องอ่าน Guidelines for Submission of Online Assignments and Evaluation Criteria นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ นักศึกษาก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่อาจารย์ผู้สอนได้แจ้งเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิธีการส่งงานนะคะ แล้วก็เกณฑ์การประเมินค่ะสำหรับในชุดวิชานี้นะคะ จะมีงานมอบหมายทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นละ 20 คะแนน ขอให้นักศึกษานั้นอ่านแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจ ส่วนเกณฑ์การประเมินผลนะคะ ในส่วนของคะแนนกิจกรรมออนไลน์ค่ะ จะคิดเป็น 40 คะแนน แล้วก็ในส่วนของคะแนนการสอบปลายภาค จะคิดเป็น 60 คะแนนนะคะ เมื่อนักศึกษาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับไปสู่หน้าหลักของชุดวิชาค่ะ ให้คลิกที่รหัสชุดวิชาค่ะ ต่อมาค่ะคือ announcement ค่ะ ก็คือประกาศจากอาจารย์ผู้สอนนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปค่ะ นักศึกษาก็จะเจอประกาศข่าวต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ก็อาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะมีข้อความทักทายนักศึกษานะคะ ตรงคำว่า welcome ให้คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดของข้อความต่างๆนะคะ ซึ่งตัว announcement เนี่ยนะคะ จะเป็นการประกาศแจ้งข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่นักศึกษาจะเข้ามาอ่าน เพื่อจะได้ทราบข่าวสารต่างๆ ได้ทันท่วงทีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นคลิปปฐมนิเทศนะคะ ให้นักศึกษาคลิก 1 ครั้งค่ะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมานะคะ ให้นักศึกษานั้นขยายหน้าจอให้เต็มนะคะ เพื่อที่จะรับชมการปฐมนิเทศของอาจารย์ผู้สอนค่ะ ค่ะ เมื่อดูจบแล้วนะคะ ให้นักศึกษาปิดหน้าจอไปค่ะ กลับมาสู่หน้าหลักนะคะ ส่วน Course Description นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายรายละเอียดของชุดวิชานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายชุดวิชา ในส่วนของวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้ค่ะ ก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจได้นะคะ มาในส่วนของ Course Calendar ก็เป็นปฏิทินของชุดวิชานี้นะคะ เพื่อที่จะอธิบายให้นักศึกษาได้ทราบว่าในแต่ละสัปดาห์นั้นนะคะ นักศึกษาจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ รวมทั้งมีงานมอบหมายอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น จะเห็นว่าเราจะมีการไฮไลท์ส่วนที่สำคัญไว้นะคะ ก็คือสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 7 แล้วก็สัปดาห์ที่ 11 ก็คือว่าสัปดาห์ที่ 4 ก็จะเริ่มให้นักศึกษานั้นเข้ามาศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรมครั้งที่ 1 ได้นะคะ ซึ่งจะมีการกำหนดวันที่จะส่งงานนะคะ ทั้งในวันเริ่มต้นแล้วก็วันสุดท้ายด้วยนะคะ ทั้งงาน 2 ชิ้นเลยนะคะ ขอให้นักศึกษานั้นศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ชัดเจนนะคะ เอกสารตัวนี้นักศึกษาสามารถที่จะทำการพิมพ์นะคะ หรือว่าจะ save as เก็บไว้ในเครื่องของตัวเองก็ได้ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็น Forum Discussion Board นะคะ ตัว Forum หรือว่า Discussion Board ตัวนี้นะคะ เป็นกระดานสนทนาสำหรับการสอบถามปัญหาต่างๆนะคะ ที่มีเกี่ยวกับเนื้อหาค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้ก็จะมีหัวข้อกระทู้ไว้แล้วนะคะ สมมุติว่าเรามีข้อคำถามนะคะ เราก็ให้คลิกตรงคำว่า add a new discussion topic ค่ะ จะมีหัวข้อให้กรอกนะคะ ก็คือ subject เช่น สมมุติว่านักศึกษานั้นจะสอบถาม เนื้อหานะคะของหน่วยที่ 1 เป็นต้นนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความคำถามนะคะ ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่านะคะ แล้วก็ใส่ข้อความที่จะถามลงไป จากนั้นนะคะก็ให้คลิกคำว่า post to forum นะคะ continue ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะมีหัวข้อกระทู้เนี่ยที่เพิ่งตั้งล่าสุดเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ด้านบนเลยนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะเข้าไปเตรียมรอคำตอบ ซึ่งเดี๋ยวทางท่านอาจารย์ผู้สอนก็จะมาตอบคำถามให้กับนักศึกษานะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่เป็น Forum แล้วก็ Discussion Board สำหรับปัญหาเชิงเทคนิคนะคะ เช่นปัญหาการส่งงาน ปัญหาการอัปโหลดข้อมูลต่างๆ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันค่ะ ก็คือมาที่ Forum ในส่วนของปัญหาเชิงระบบนะคะ add a new discussion topic ก็จะมี 2 หัวข้อนะคะที่เป็นดอกจันสีแดงให้กรอกค่ะ เช่น สอบถามปัญหาการส่งงานนะคะ แล้วก็ระบุปัญหาของตัวเองไปค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือหากนักศึกษา capture หน้าจอคอมพิวเตอร์ของตัวเองที่มีปัญหาก็สามารถที่จะส่งไฟล์มาได้เลยนะคะ จากนั้นก็คลิก post to forum ค่ะ คลิก continue ก็จะปรากฏหัวข้อคำถามไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาตอบนะคะ ถ้ามีตอบก็จะขึ้น reply เป็นหมายเลขไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ในส่วนแรกที่เข้ามาในชุดวิชานี้นี่นักศึกษาจะต้องศึกษาทุกเครื่องมือนะคะที่เราโพสต์เอาไว้ ต่อมาค่ะก็ให้นักศึกษานั้นเรียนเนื้อหานะคะทั้งหมด 15 สัปดาห์ เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 เลยนะคะ วันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป เริ่มโมดูลที่ 1 เรื่อยไปนะคะ จนถึงสัปดาห์ที่ 15 ก็เป็นโมดูลที่ 15 นะคะ ซึ่งในรายละเอียดของกิจกรรมการส่งงานกิจกรรมออนไลน์ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เดี๋ยวเราจะพูดในคลิปถัดไปนะคะ ช่วงนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ